กลับมานะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงที่2ไป
เมื่อกี้พูดเรื่องเกี่ยวกับผู้ชุมนุมเกี่ยวกับการเมืองแล้วมันเดือดจริงๆนะแหม
พูด คือมันกลายเป็นว่ามันมั่วไปหมดแล้วหมายถึงว่าความคิดคนนะ
ครับผม
อยากจะให้ตั้งสติกันไม่ใช่อะไร
มันรักกันได้หรือยังมันสมควรจะรักกันได้แล้วมันไม่ควรจะแบ่งสีแบ่งข้างไอ้บางคนถึงขนาดขอแยกเป็นประเทศเลยนะ
ครับ นี่มันไปกันให้ญ่
ทีนี พอคุณป๊อปพูดว่าถึงเวลารักกันได้หรือยังผมจะพาไปที่สุพรรณ
มันไปกันเลอะเทอะ อืม อืม
อันนี้ผมว่าดีนะเพราะเนื่องจากว่าพระองค์นี้เนี่ยชื่อหลวงพ่อทิเข้าใจง่ายๆแล้วกันเป็นเจ้าอาวาสวัดสารพี
ครับ
คือทำตะกรุดธงชาติออกมาไม่ใช่ว่าเป็นตะกรุด
ครับ
คนไทยรักชาติไม่ใช่เป็นตะกรุดของมวลมหาประชาชนไม่ใช่
อ่า
แต่เป็นตะกรุดธงชาติความหมายคือต้องการให้คนในชาติเนี่ยไม่ว่าจะสีไหนสีใดก็ตามให้รักและก็สามัคคีกัน
เออ คือตัวหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้อิงอะไรเกี่ยวกับการเมืองเลย
ไม่ได้อิงเลย
แค่อยากให้รักกันนั่นเองอ่ะ
ให้รักกันเพราะเราเป็นคนชาติเดียวกันมีธงชาติผืนเดียวกัน อย่าเอากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดอย่าเอาความเป็นชาติมาอ้างเพราะเนื่องจากว่าคนถึงจะไม่ใช่กลุ่มคุณยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยังเป็นชาติเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่แกทำอันนี้ขึ้นมาแล้วกุ้ยแกดีแกเข้าใจทำคือแต่ตะกรุดทุกดอกนี่ปลุกเสกนะฮะปลุกเสกเองจานเองอะไรทุกอย่างเลยนะ
เออ ครับ อืม
จานเองแล้วก็นั่งวิปัสเขาเรียกว่ากรรมฐานนั่งท่องคาถาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
บริกรรมอยู่ทุกดอกเลยจังหวะว่าจังหวะดี
เออ ครับ
วันนั้นไปทำบุญพอดีที่สุพรรณบุรีไปทำบุญ 9วัดก็ไปเจอหลวงพ่อเขาหลวงพ่อก็มอบให้
ครับ
ได้เลยโอ้โห
อ๋อคือคุณเอไปที่นู่นมา
จังหวะพอดี
ถือว่าโชคดีมาก
จังหวะพอดีเลยแล้วทีนี้พอ
เออ
คนมีบุญ
เดินเข้าไปจังหวะว่าหลวงพ่อนี่
กำลังบริกรรมพอดี
นั่ง บริกรรมหลับตาอยู่ตลอดอ่ะ
อ่าฮะ
ครับ
พอมีคนมาก็จะคุยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยต่างเนี่ย
อ่า
แต่ปรากฏว่าถามก็คือว่า คือสีแดงหมายถึงชาติอยู่แล้ว
ชาติ
ครับ
ใช่ไหมขาวนี่ศาสนาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
น้ำเงินก็คือหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ให้สามสิ่งนี้กลับไปอยู่ในหัวใจ
ครับ
ทุกวันนี้มีคนพูดถึงสีแดงคือชาติ
ครับ
สู้เพื่อชาติบางคนบอกสู้เพื่อศาสนาสู้เพื่อพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
แต่สีขาวนี่หายไป
เออศาสนา
หลักคิดของศาสนาหายไปความเป็นชาติไทยก็
ครับ
ใช่
มันไม่สมบูรณ์ในความเชื่อของคนที่มีศาสนาเพราะฉะนั้นตะกรุด ธงชาติมีสามสี
แค่นี้เลย
ทำ ได้วันนี้เลยรักสามัคคีคนในชาติ
คือจริงๆผมว่าคนในประเทศอ่ะอย่าไปเอาสามสีนี้เอามาเป็นตัวแทนของสีของผู้ชุมนุมของอะไรสักอย่างมันไม่ควรเพราะว่าเรายึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่แรกแล้วก็ยึดต่อไป คนจะออกมาได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เราเห็นนะคนในประเทศชาติเนี่ยเราบอกว่ากลุ่มหนึ่งรักชาติมีแล้ว
ใช่ครับครับ
ทุกคนอยู่แล้วรักพระมหากษัตริย์
ต้องรักครับแน่
แต่คนที่รักศาสนาและปฏิบัติธรรมหรือว่า
ๆครับ
ปฏิบัติกิจเหมือนเป็นคนที่มีศาสนาเนี่ย
ครับ
ที่เป็นสีขาวเนี่ยแล้วบอกว่าประกาศตัวว่าตัวเองเป็นคนรักศาสนาได้อยากให้ประเทศนี้สงบสุขเนี่ย
เออ
เรายังไม่เห็นคนเหล่านั้นจะเป็นคนดีเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในหลักศาสนา
ครับ
ถ้าเกิดคนเหล่านั้นคือพูดง่ายๆว่าคนในชาติอยู่ในศาสนาบทปฏิบัติตามพระศาสนาปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสดาของแต่ละศาสนาหมด
ครับ
ยุคพระศรีอานเกิดเลยทีนี้ ยุคของคนดีออกมากอบกู้ประเทศ
ครับ
อืม
น่าคิดไหม
น่าคิดน่าคิดน่าคิด
หลวงพ่อนี่ปลุกเสกนี่ขึ้นมาได้คิดห
ฉะนั้นไปรับซะตะกรุดธงชาติ
ลายมิติเหมือนกันนะที่สุพรรณบุรีนะผมบอกวัดสารพีวัดสารพีทีนี้ถัดไป
เอาละ
มีเรื่องราวนี่เดี๋ยวต้องเล่าแล้วคุณป๊อป
ปล้นแบงค์รายวัน
มา
ขณะที่ตำรวจไปคุมม็อบ
ว่า
แบงก์ก็ว่าง นะ
เอาอีก
โจรก็ฉวยโอกาส
ครับ
เล่นซะ
เอาซะ
เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไอ้ธนาคารอะไรเนี่ย
ธนาคารอะไรอ่ะ
ไอธนาคารอะไรไม่มีนะ
กสิกรไทย
กสิกรไทย
เคแบงค์
โอ้โหนี่เคแบงค์นี่แบงของหวานเลยนะชอบมากเลยชอบ
อ่
เออ
มากเลย
นี่พี่ป๊อปพูดมาก็ดี
นี่21 นะ
อืม
21 กุมภานะ
ครับ
วงเวียน22นี่ใจกลางกรุงเทพเลยนะ
ครับ
เอาแถวๆที่เขาตรงนั้นเขาจะมีขายเหล็กขายอะไรตรงนั้น
วงเวียน 22โอ้โหตอนนี้เจริญมากโอ้โห
เออ
คนจีน
เงินเยอะเงินเยอะโจรที่ขี่บิ๊กไบค์เข้าไปเลยพร้อมกับควงปืนเข้าไป
ไป
ยิงเปี้ยงเฮ้ยนี่ปล้นเว้ย
อ่า
โยนกระเป๋าให้พนักงานเอาเงินกวาด
อ่า
900,000 บาทเกือบล้าน
เก้า เหรอ
เพ่นหนีสบายเลย
เอาแล้ว
เขามา
ใช้เวลานาทีเดี
ยังก็ยังจับไม่ได้
ยวเองทำแป๊บเดียวเห็นภาพ
จับไปแล้ว
อ๋อจับได้นะ
จับไม่ได้เหรอไอ้วงเวียน22ยังไม่ได้นะ
อ่าไม่ใช่อ๋อ
ไอ้นี่วงเวียน 22
ไอ้นั่นมันที่บางขุนเทียนเออ
อ่า
แล้วถัดมานี่
ยังไม่ได้
วันที่25นี่เองวันที่ 25นี่เอง
อ่า อ่า
นี่เหมือนกันเคแบงค์ธนาคารกสิกรไทยสาขาการประพฤกษ์
อ่า ก็ดิ เฮ้ยทำไมเขาชอบปล้นธนาคารเนี่ย
โดนประจำเลยเนี่ย
อ่า
ผมว่านะ
ให้โจรมันมีเอี่ยวเหรอวะ
ผมว่า ผมว่าเคแบงค์เนี่ยต้องมาหารือกันแหละ
อ่า อ่า
ทำไม
อ่า
ทำไมถึงเป็นเป้าหมายหลัก
ไอ้นี่มาแสบเลยมาแบบตำรวจครึ่งท่อน
ของโจรตลอดเลย
อ่า
มาใส่ตำรวจครึ่งท่อนเลยเสื้อ
อ่า
ครับ
ขาวเกงกากีสวมหมวกแบบนี่เลยใส่ตรวจ
อ่า อ่า
ปิดปากด้วยผ้าแบบ
ครับภาพเป็นแมสอ่ะเป็นแมสอ่ะเป็นหน้ากาก
ผ้าอนามัยอ่ะ นั่นแหละ
<laughs> หน้ากากอนามัยหน้ากาก
บุกเข้าไป
ครับ
อนามัย
นั่นแหละเขาเรียกอย่างนั้นแหละ
เออ อ่า
เอาปืนเข้าไปจี้เลยพนักงานเอาโยนตังใส่กวาดมาได้500,000 กลับไปขี่ไอ้นี่
อ่า อ่า อ่า
CBR
CBR Honda CBR 150 บึ้ม
อ่า โอ้ยคล้ายๆบิ๊กไบค์อ่ะใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้
ที่เขากำลังเล่นๆกันนะ
คนเห็นก็นึกว่าตำรวจ
อ่า
ปล่อยไปหายวับไปกับตาแต่นี่เก่งตำรวจบางขุนเทียนเก่ง
เออ ทำไมอ่ะ ตามจับได้
มองภาพจากวงจรปิดปั๊บลุกขึ้นวันจับได้เลยจับได้เลยเก่งมากเลย
อ่า อ่า
คือ ปกติเวลาเราเห็นชุดตำรวจครึ่งท่อนหรือว่าเห็นหมวดเจ้าหน้าที่เนี่ย
อ่า อ่า
คือเราจะอุ่นใจนะ
ยังไงอ่ะ
อ่า
คือเราจะอุ่นใจสมมติถ้าผมเป็นพนักงานแบงก์อยู่นะ
ไอ้นี่ฉลาดนะ ฉลาดนะแต่ง
อ่า
เห็นตำรวจเข้ามาเนี่ย
ตัวทำเป็นตำรวจครึ่งท่อนนะ
โอ้หรือว่ายังไงซะมันก็ต้องมีแต่เรื่องดีๆแล้วนะ
โอ้โห
อ่า
เข้าไปแอคก่อนเลยนะขอแลกแบงค์พันเอาแบงค์พันไปแลกจะแลกแบงค์ร้อย
อ่า
เออ
อ่า
เสร็จชักปืนเลยไอ้ตำรวจครึ่งท่อนเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวนี้มันหาง่ายนะ
โอ้โ
เฮ้ยแล้ว
ไอ้
ห
ไม่
พวกชุดสัญลักษณ์ตามเจ้าหน้าที่อ่ะมีขายกันไปหมดนะบอกว่ามา
เออแต่ที่น่าคิดคือทำไมติดกันเลยอ่ะปล้น
หมวกเมิกอ่ะ
ติดกันเลย
ธนาคาร ตำรวจไปไหน
บ่อยเลยนะ
ตำรวจสงสัยไปอยู่ดูม็อบดูอะไรหมด
คุมม็อบดูม็อบ ไปดูแลม็อบ
ไอ้นี่ปล้นเลย
ไอ้นี่สบายดิ
แล้วก็เล่นเคแบงค์เลยนะ
เดี๋ยวแล้วไปเล่นตอนไหนรู้ป่ะตอนธนาคารใกล้
อ่า
เออ
จะปิด เหลืออีกไม่กี่นาทีธนาคารอีกคนน้อยนะเข้าไปแล้วแฟบ
อ่า พนักงานก็ใจจดใจจ่ออยากจะเลิกงานอ่ะ
ไอ้ ตำรวจครึ่งท่อนนี่15 วินาทีนะ
อ่า
ลงมือแค่15 วินาที
อ่า
คือคงไม่พูดอะไรมากอะ
อ่า
ยื่นปุ๊บเหมือนพนักงานจะรู้ตัว
อ่า
อ๋อผู้จัดการบอกแล้วเคแบงค์โดนบ่อยถ้าเข้าปุ๊บรีบไปเลย
อ่า
อันตราย
อ่า
เราทำงานทั้งเดือนเนี่ยได้ไม่กี่หมื่นบาท
ผมว่า
อ่า
มันทำงาน15 วินาทีมันได้500,000แล้ว
เออพูดเหมือนยังไง
น่าทำว่ะ
คือผมได้ข้อมูลมา
ไม่ได้ไม่ได้ผิดหลัก
ผมได้ข้อมูลมาจากพรรคพวกจากเจ้าที่
อ่า อ่า
ทำงานธนาคารหลายคน
อ่า
เคแบงค์เป็นธนาคารอันดับแรกๆที่ไม่ใช้บริการ
ไม่จ้างรปภ
รปภ
อ้าวทำไม
แม้กระทั่งตำรวจด้วย
ทำไมอ่ะ
ซึ่งข้อมูลเนี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ขี้เหนียวไง ขี้เหนียว
ต้องบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่า ตังค์ไม่พอห
ไม่พอ
รือว่าเดี๋ยวดูแลตัวเองได้อย่างอันนี้ผมไม่ทราบหรือว่ามั่นใจว่าไม่มี
ภาษาชาวบ้านเขาบอกขี้เหนียว
อ๋อ
โจรก็ไม่รู้แต่ไม่มี
อืม
นี่เหยื่อเลยนะเจ้าประ
อืม
จริงๆครับ
จำเลยอะไรก็กสิกรกสิกรมันเป็นเพราะ
ครับ
อืม
อะไรทำไมแบงก์อื่นเขาไม่โดน
อ่า
ทำไมโดนแต่กสิกร
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่านี่เกิดว่าโจรมันตอนหลังมันใส่ชุดตำรวจใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิดอยู่ๆมันไปปลอมตัวไปเป็นพวกกาดกปปสอย่างเงี้ยใส่สัญลักษณ์ของปปสอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเข้าไปปล้น
อ่า
สวยอีก
โอ้โหเหนื่อยนะตำรวจจะเหนื่อย
อ่า
ไปคิดโอ้โหจะเข้าไปจับยังไงวะอยู่จะแล้วจะเข้าไปจับยังไงไม่รู้
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่แต่
อยู่ในม็อบด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าปลอมตัวไป
ปลอมตัวไอ้พวกนี้มัน
ปลอมปลอม นี่ขนาดนี้มันยังปลอม
ใส่ชุดเครื่องแบบ
สวมรอย
เป็นตำรวจเลยอ่ะมันยังปลอมเป็นตำรวจใส่หมวกกันน็อกแบบรถสายตรวจเลยนะ
เออ เออ
แม่อย่างดีเลยเห็นภาพ
ดูแล้วคงไม่ปลอมตัวพี่
เออ
ในภาพวงจรปิดอ่ะ
เออ
ตั้งใจแต่งเลย
โอ้โห
เอออ่ะนี่ก็เรื่องขโมยขโจรแล้วก็ว่าไปเดี๋ยวมันมีเรื่องว่าอาชญากรรมเยอะมากนะรอบสัปดาห์เพราะว่ามันมี
โอ้เยอะมากเกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินนี่โอ้โห
เหตุการณ์ตำรวจก็ไม่ค่อยอยู่โรงพักกันแล้วก็
สุดยอดเลยอ่ะ
ตอนนี้ตำรวจว่างงานตอนนี้เกียร์ว่างเลย
มา เดี๋ยว เดี๋ยวกระทบไปที่ดาราด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ดารายังได้ผลกระทบอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังช่วงหน้าช่วงนี้เดี๋ยวพักเลยครับพักสักครู่ครับ
ครับ
ครับ